จัดไปครับ
ตรงนั้น
ให้ขาหักไปเลย เก็บปืนสักนิดนึง ให้อุ่นใจ เวลาบอทมา
Soldier incoming ครับ
ไม่เห็นได้ยินเสียงใครโดดวะ เฮ้ยสองตัวเลยอ่ะ ดูปืน
รถมาครับรถมารถมา
รถก็
เฮ้ยมันไล่ยิงผมอ่ะ
จริง
เฮ้ยสไน
ได้ไหม ใครตายอ่ะ ไอ้ไอ้เขียว
เพื่อนเพื่อน
ได้เปล่าได้เปล่า ใต้ตีนผมอ่ะใต้ตีนผมอ่ะ
ตายแล้ว
สวย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเฮ้ยไม่ตัววิ่งมาไม่ตัววิ่งมา
เดี๋ยว reload อยู่
ฝั่งรถมอเตอร์ไซค์ครับ ใช่ใช่ใช่หนึ่ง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 
คนนะเนี่ยเนี่ยคน
ได้ยัง
หรือบอท
ลงนี่ครับลงนี่ครับลงนี่เลยลงนี่เลย
นี่แหละ
น่าโดนข้างหน้ารับแล้วแหละ
ผมขึ้นตึกนะ
ต้องขึ้นเลย
เฮ้ยโอ้บนตึกสองตัว
ชิบหายแล้ว
บนตึกหัวคุณนะสองตัวตีมัน
อืม
ตีมันตีมัน
อืม อยู่ไม่ได้วะ แค่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาอยู่ใต้ตึกก่อน มันมันดักหัวมันดักหัวคุณเอ็ม
มีรถมาคันนึง
เงินตังหมด
เลยอ่ะ
เฮ้ยหัวโดด
เอาคุณเอ็ม
หัวหัวหัวโอเค
หันหน้ามาทางเราแล้วคนปะวะ
คน
เฮ้ยน่าจะคนว่ะคุณเอ็ม คนหรือบอท
ประตูโดด
มาต่อหลังบ้านเราแล้ว เดี๋ยวคุณเอ็มออกไปเก็บคนเดียวเลยอ่ะ ไม่แบ่งเพื่อนเลย
เฮ้ย เช็ด เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยล่าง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 
บอกแล้วต้องวางระเบิดไปด้วย เดี๋ยวผมวางใหม่เอาเต้เต้วางอันไหนวะฟังภาษาอังกฤษไม่ออก
รถมารถมา
ไม่มีแอร์ไตเลยเหรอ ขอตั้งเลยเดี๋ยวผมซื้อแอร์ไต
นี่ไอ้
นี่ไงนี่ไง
หัวโดดหัวโดด
โดดโดดโดด
หัวข้างแล้ว
ไอ้เขียวไม่เคลียร์วะ
โอ้ยมาเลยเว้ย หัวโดด
บอกในบ้านในบ้านในบ้านหลังหลังที่มัน mark น่ะอยู่ในบ้าน
ข้างล่างโดนจาน
ข้างล่างข้างล่าง
ไอ้เขียวจะโดนยิงหัว
มัวแต่หัวไอ้เขียวเดี๋ยวตัวเองก็รั่ว
ชอบมาชอบมาชอบมาสองชอบมาสอง
เปิดให้แล้ว
หน้าบ้านตัวสอง
วงมา
ต้องไปอ่ะ
ตัวนอกวงอยู่เลย
เฮ้ยติดเลยวะ
บนเดินบนเดินบนเดิน
รับทราบรับทราบรอรอ รอรอรอฝั่งนู้นรอฝั่งนู้น
มาทำไม
ไอ้ลงแอร์ไตมันได้ป่ะ
ลงแล้วครับ
แอร์ไตลงมันได้ป่ะ mark เหลือง mark เหลือง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมาตรง
mark เหลือง mark เหลือง mark เหลือง
ลงแล้ว ล่วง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  ล่วงสองตัว ล่วงสองตัว
เหลือทางขวาดิ
ซ้ำซ้ำ มันลงมันลงมาบวกคุณเอ็มว่ะ
รอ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 คุณดูทางซ้ายไว้ผมดูข้างบนให้
พี่เห็นมันลงมาว่ะ
หัวผมหัวผมดมแก๊สอยู่ ตรงหน้ารถอะหน้ารถ
รถรถ นี่มาแล้ว
แตกแตกแตก
เก่งอะไรขนาดนั้น
มันอยู่ไหนวะ สามตัวหัวผมหัวผม มันอยู่หัวผมเลย
สองตัวทั้งสองตัวเลยตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่งใจกันตาย
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ศาสตร์อย่างเดียวครับ
ยอดสุดยอดทุกคน ดีมาก
พอแล้วผมนอนผมนอนแล้วนะ
ดิน
เออเอามันไปล่อตีน
เอามาเผากระสุนนะเอามาเผากระสุนนะ
ใช่ใช่เอามาเผากระสุนศัตรูเมื่อกี้มันบวกผมเข้าไปช่วยมันนะแล้วมันก็ตายก่อน
เขาก็เป็นเขาก็ไอ้เนี่ย ใช่ใช่แล้วแล้วพอแล้วพอไอ้เขียวตายเสร็จปุ๊บผมมายิงเก็บอีกสองตัวหวานเจี๊ยบ
คือตอน